สวัสดีครับ สำหรับงาน Mill Turn ถัดมาตัวอย่างถัดมานะครับในการ add operation นะครับ ต้องการเซาะร่องนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ เช่นเดิมนะครับในตัวของตัวการกำหนด operation ในโปรแกรม SolidCAM Module Mill Turn นะครับผู้ใช้งานต้องมาเพิ่ม Coordinate System นะครับ ในส่วนของตัว position ที่ สาม นะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมใช้ option select face นะครับ corner of model box ผม select face นี้นะครับเพื่อบอกกับซอฟต์แวร์ไปนะครับ จากนั้นซอฟต์แวร์ก็จะสร้างทิศทางแนวแกนที่เราจะ milling ให้นะครับในส่วนของ position ที่ สาม นะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมลองใช้ในส่วนของตัว สองจุดห้า ดี milling เลือก profile operation นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนที่เราจะ select geometry เราต้องเช็คนะครับว่าเราจะทำงานที่ตำแหน่ง coordinate system ที่ตำแหน่งไหนนะครับอย่างเช่นผมเลือกตำแหน่งที่ สาม ที่เพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นะครับผม new geometry นะครับจากนั้นผมบอกว่าผมจะเดินนะครับทางแนวแกนนี้นะครับแล้วก็เดินนะครับเสาะร่องมาทางฝั่งนี้ นะครับกด accept นะครับกดโอเคนะครับผมได้เส้นมานะครับจากนั้นก็ select tool นะครับผมลองเช็ค tool นะครับ ในส่วนของตัว tool milling นะครับว่ามี tool ตัวไหนนะครับอย่างเช่นตัวนี้เบอร์หกมิลนะครับผมดู mounting tool นะครับ mounting tool อยู่ในแนวแกน Z ลักษณะนี้นะครับผมอาจจะต้อง add tool เพิ่มเข้ามานะครับอย่างเช่นบอกว่า add tool นะครับ n min diameter หกมิลนะครับใส่ในส่วนของตัว holder นะครับ ใส่ในส่วนของตัว เอส ที แอล holder นะครับแล้วก็เลือกเป็นในส่วนของตัว holder ฝั่งนี้นะครับจากนั้นก็กด select ออกมานะครับ ในส่วนของตัว level นะครับผม upper level นะครับลองกำหนด upper level เป็น ทิศทาง upper level เป็นทิศทางนี้นะครับ โอเค upper level ก็เป็นศูนย์นะครับจากนั้นในส่วน profile depth นะครับผมก็คลิกที่ผิวนี้นะครับ ห้ามิลนะครับจากนั้นในส่วนของ profile นะครับ step down สัก หนึ่งมิลสัก หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว geometry นะครับผมลองเช็คดูว่าอยู่ด้านซ้ายด้านขวาถูกไหมนะครับผมให้บอกให้อยู่ด้านขวา นะลักษณะนี้ในส่วนของตัว chain ที่หนึ่งนะครับผมอาจจะ start เข้ามาสัก แปดมิลนะครับจากนั้นจบที่ นะครับ สามมิลอย่างนี้ ผมใส่ไปสักห้าแล้วกันนะครับ เส้นเดียวก็ได้นะครับจากนั้นในส่วนของตัวผมลองเช็คดูในการเข้างานออกงาน นะผมลอง simulate ดูนะครับดู tool path นะครับผม solid verify ดูนะครับ นะครับใช้ single นะนะครับ ผมเพไป โอเค ผมก็ได้งานลักษณะนี้นะครับ โอเค ในส่วนนี้ผมลองปรับ depth นิดนึงนะครับ depth อาจจะเยอะไปผมใส่ depth สัก สี่มิลนะครับ Solid Modify อ่าโอเคก็สวยนะครับ จากนั้นนะครับผมต้องทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของตัว transform นะครับไปที่ในส่วนของตัว four axis นะครับ include origin แล้วก็ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาฝั่งตรงข้ามผม insert เข้ามานะครับกดโอเคนะครับ ผมก็ได้ในส่วนของตัว tool path นะครับ ทั้งสองด้านนะครับลักษณะนี้ นะครับผมก็เช็คที่ในส่วนของตัว Machine Simulation ดู นะครับ โอเคเช็คที่ Machine Simulation นะครับ โอเคนะครับได้การเดินลักษณะนี้นะครับ